Hello สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะกับอุ้มนะคะ วันนี้นะคะอุ้มจะมาสอนทุกคนนะคะ เพิ่มวิววิดีโอใน Facebook กันค่ะ แต่ขออธิบายก่อนเนาะว่าวิววิดีโอคืออะไรสมมุติว่าเพื่อนๆนะคะอัปโหลด Facebook อัปโหลดวิดีโอใน Facebook ตัวเองนะคะ นั่นแหละค่ะ มันจะมียอดวิวอยู่ข้างล่างใต้คลิปเนาะ ยอดวิวคือหมายถึงจำนวนผู้คนหรือจำนวนเพื่อนที่เข้ามาดูนะคะ วันนี้นะคะเราจะทำการเพิ่มยอดตรงนั้นกันค่ะ ส่วนวิธีจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวตามอุ้มไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ไปที่โปรแกรม LINE ค่ะ จากนั้นนะคะไปตรงเพิ่มเพื่อนเนาะ แล้วก็พิมพ์ชื่อ ID LINE ตามที่อุ้มขึ้นให้ดูเลยนะคะ เมื่อแอด LINE เสร็จแล้วก็พิมพ์คุยกับแอดมินได้เลยค่ะ ค่ะ มาถึงตอนนี้นะคะ เพื่อนๆจะเห็นนะคะว่าแอดมินเนี่ยส่งราคาแพ็กเกจโปรเพิ่มวิว Facebook มาให้ค่ะ เริ่มต้นนะคะที่ 500 วิวราคา 190 บาท วันนี้นะคะ อุ้มขอ 1,000 วิวไปเลย แค่ 290 บาทเท่านั้น เราไปรอดูกันเลยค่ะ ว่ายอดจะขึ้นไหม มาถึงขั้นตอนการจ่ายเงินนะคะ แอดมินจะส่งรูปภาพแบบนี้มาให้เราค่ะ รูปภาพแบบนี้นะคะ ชื่อว่ารูปภาพ QR code เราสามารถนำรูปภาพนี้นะคะเซฟลงเครื่อง จากนั้นนะคะนำไปเปิดในแอปธนาคารค่ะ ง่ายมากๆค่ะ ไม่ต้องพิมพ์ตัวเลขเลยค่ะ ถ้าเราโอนเงินเสร็จแล้วเนาะ เราก็อย่าลืมส่งสลิปให้แอดมินนะคะ แบบในภาพเลยค่ะ แอดมินจะได้เริ่มทำงานให้เราทันที มาถึงขั้นตอนการส่งลิงก์วิดีโอให้กับแอดมินนะคะ 1 ไปที่โปรแกรม Facebook ของเราค่ะ จากนั้นนะคะเลือกคลิปวิดีโอมา 1 คลิป ของอุ้มนะคะต้องการคลิปนี้ จากนั้นนะคะ เพื่อนๆกดตามลูกศรที่อุ้มขึ้นให้ดูเลยค่ะ กดทีละสเต็ปนะคะ จากนั้นนะคะลิงก์เนี่ยมันจะ Copy ตัวมันเองอัตโนมัติ เราก็แค่นำมาวางใน LINE แบบนี้ค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะก็คือแอดมินเนี่ยจะส่ง recheck ให้กับเราก่อนเนาะว่าก่อนปั๊มเนี่ยเรามียอดเท่าไหร่ อย่างของอันนี้นะคะ ก่อนปั๊มมียอดอยู่ที่ 105 วิวค่ะ ดังนั้นเมื่อเราซื้อเพิ่ม 1,000 วิวก็จะต้องบวกไปเนาะ เดี๋ยวเราไปรอลุ้นกันค่ะว่ายอดจะขึ้นไหมไปดูกันเลย เอาละค่ะเพื่อนๆ สรุปแล้วนะคะ ยอดขึ้นครบแล้วค่ะ ถูกใจใช่เลยค่ะสำหรับร้าน Follow ไทยค่ะ จบไปแล้วนะคะเพื่อนๆ กับคลิปการสอนเพิ่มยอดวิววิดีโอใน Facebook ค่ะ เป็นยังไงกันคะ ยากไหมคะ สำหรับใครนะคะที่ยังลังเลอยู่นะคะ กลัวนู่นนี่นั่น อุ้มขอแนะนำนะคะ ว่าไม่ต้องกลัวเลยในคลิปนี้มีคำตอบให้หมดแล้วนะคะ ร้าน Follow ไทยนะคะ เป็นร้านที่ให้บริการอันดับ1นะคะ 2 คือร้านนี้ไม่โกงค่ะ ไม่ได้จกตานะคะ ยอดขึ้นจริงๆ ข้อที่3นะคะ ยอดวิวขึ้นเร็วมากนะคะ ก็อย่างที่อุ้มทำให้ดูเลยนะคะ สุดท้ายนะคะ อยากจะแนะนำอีกหนึ่งอย่าง ร้านนี้นะคะ แอดมินเนี่ยคือเป็นกันเองแล้วก็บริการด้วยใจนะคะ ไม่มีการทิ้งงานเนาะ จะมีการคุยกันก่อนที่จะปั๊ม แล้วก็พองานเสร็จก็จะมาแจ้งเรานะคะ ว่ายอดขึ้นครบแล้วประมาณนี้นะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ อุ้มขอแนะนำค่ะ จริงๆ ร้าน Follow ไทยคือดีมากๆ คืออุ้มประทับใจจริงๆนะคะ และที่สำคัญนะคะ ร้านนี้เปิด 24 ชั่วโมงค่ะ ทักไปได้ตลอดเลยเนาะ โอเค เดี๋ยวสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ อุ้มขอขึ้น LINE กับ ID แล้วก็ชื่อร้านของ Follow ไทยเนี่ยไว้ที่คลิปนี้นะคะ ใครที่สนใจก็แอดไปเลยเนาะ วันนี้อุ้มต้องลาไปก่อนนะคะ ครั้งหน้าพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ